เฮยู นักเลงต่อน มื้อนี้แอดจะพาไปกินบุฟเฟ่ซาบูมีทั้งไส้ตัน
ที่
กุ้งขาว กุ้งไข่ ซี้นงัวและซี้นหมู ส่วนต่างๆ มีแต่ลายงามๆ วัตถุดิบอย่างอื่นก็มีทั้งหมูเด้ง ลูกชิ้นลาวา ยองหัวปลา ปลาหมึก ฮอทดอก ไส้กรอก ซูชิ ของทอด กุ้งแช่น้ำปลา ยำสาหร่าย มีแจ่วให้เลือกหลากหลายรสชาติ มักแบบใดก็ปรุงเอา มีทั้งหมากไม้ กะแลม น้ำหวาน น้ำเป๊ปซี่ และก็น้ำหมากไม้ สามารถรีฟิลได้ตลอด พร้อมด้วยน้ำซุปใสฟรี ทั้งหมดนี้ในบุฟเฟ่ต์ราคา 199,000 กินได้บ่อั้น จำกัดเวลา 90 นาที ขอย้ำเด้อว่าน้ำซุปใสฟรี แต่ว่าน้ำซุปอย่างอื่นแม่นเริ่มต้น 29,000 และก็ยังมีโปรโมชั่นวันแม่ เฉพาะวันที่ 8 เดือน 3 มื้อเดียวเด้อ สำหรับแม่หรือผู้หญิงลดเหลือ 179,000 กีบเท่านั้น จื่อมื้อไว้ให้ดีแล้วพากันไปจัดด่วนก่อนที่โต๊ะจะเต็ม ไปช้าโต๊ะเต็มหมด อดบ่ได้กินได้ พวกเฮาคู่ฮักนักเลงต่อนขอภูมิใจเสนอ ร้านหิวชาบู ร้านแม่นตั้งอยู่ในบริเวณจอมมณีเซ็นเตอร์ อยู่ด้านข้างของโชคทวีเลย หรือให้จื่อง่ายๆว่าติดกันกับร้านโดบ 42 ร้านหิวชาบูแม่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่เวลา 5 โมงครึ่งตอนแลงจนฮอด 11 โมงแลง ถ้าบ่อยากกินเป็นบุฟเฟ่ต์ กินเป็นถาดก็ได้ เริ่มต้นเพียงถาดละ 9,000 กีบ วัตถุดิบตามที่แอดไล่มาก็ถือว่ามีหลายอย่างเลยได๋ สังเกตเบิ่งนี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยแหละ เลือกกินนำจนบ่ไหวทุกคนเอ๋ย คิดว่าคนที่มากินจุ่มกินชาบูนี่ก็คือสิถูกใจอยู่ได๋ ส่วนตัวแอดแล้วทุกอย่างก็ถือว่าแซ่บใช้ได้ วัตถุดิบก็ดี สมเทียบกับราคาและลายอาหารขนาดนี้ จัดได้ว่าคุ้มโอเคดีเลย เอาเป็นว่าพากันตามไปลองซิมเบิ่งเด้อนักเลงต่อนทั้งหลาย แซ่บบ่แซ่บหรือขาดตกบกพร่องประการใด ก็สามารถแนะนำและก็ติชมได้ เพื่อที่ร้านเพิ่นจะได้นำไปปรับปรุงเด้อ